มาลองฝึกเทคนิค IELTS Listening กัน ซึ่งหนึ่งใน trick การทำข้อสอบ IELTS Listening ที่อยู่ในคอร์สของครูเจี๊ยบก็คือ เวลาที่เราเจอข้อสอบแบบ multiple choice ที่ต้องการแค่ one answer เนี่ย อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องอ่านโจทย์ให้ดีๆ ค่ะ เพราะในโจทย์เนี่ยจะมีkeyword ที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถโฟกัสได้ว่าสิ่งที่เรากำลังจะฟังหรือคำตอบเนี่ยกำลังจะมาถึงแล้ว และถ้าใครรู้สึกว่าเวลาฟังฟังแล้วไร้จุดหมายหรือไร้ทิศทางไม่รู้จะตอบอะไรครูเจี๊ยบแนะนำไว้ในคอร์สค่ะ ว่าให้ take note ค่ะ เพราะโน้ตเหล่านี้จะช่วยให้เราเลือกคำตอบที่ถูกต้อง one answer ได้อย่างดีเลยค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหม ไปลองฟังโจทย์กัน
The Industrial Revolution, which began in the late eighteenth century, marked a shift from agrarian and handcraft-based economies to industrial and mechanized ones. It brought about the use of steam engines, mass production, and the growth of factories. These changes had a profound effect on society.
เป็นไงบ้าง พอหลังจากรู้ทริคแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไหนใครตอบข้อไหนบ้าง ลองคอมเมนต์คำตอบลงมาให้ครูหน่อยค่ะ
Open Durian. Yay!